เอ่อมีทีมงานมาจาก TikTok อันนี้มาจากที่ไหน
มาจากมาลายูบางกอก
มาจากมาอยู่บางกอกอันนี้เรียนหรือเปล่าวันนี้ไม่ได้เรียนเหรอ
เรียน
เรียนแต่ว่าอันนี้คือโดดเรียนมาโอเคโอ้โหโดดเรียนมาซื้ออะไรแต่งนี่ซื้ออะไรนี่ได้อะไรไป นี่มาจากอ๋อซื้อคาร์บอนของเวฟร้อยยี่ห้าบางลมหนูคันนู้นนะ คันนู้นคันนู้นคันนู้นบางลมสีอันนี้ขายไหมคันนี้ขายไหม
ไม่ขาย
ไม่ขายรถมีสตาร์ทมือไหม
มี
มีเหรอรถใครนี่
เพื่อน
รถเพื่อนแต่ว่าคนนี้ไม่ขาย ไม่ขายขายไหมขายไหม สองหมื่น สองหมื่นห้า
เอา
สามหมื่น
หรือว่าหนึ่งล้านสองแสนก็ไม่ขายครับ
ขายไหม อ๋อนี
ไม่นี่
่ แสดงว่าบอกได้เลยว่าไฟเลี้ยวบังลมตอนนี้นะนี่เขาบอกเองนะแสนหนึ่งไม่ขาย แต่เจ้าของรถว่ากูขายตั้งแต่สามหมื่นแล้ว <laughs> โอเคแต่เนี่ยมาจาก TikTok นะทีนี้แล้วจ่ายเงินเสร็จหรือยัง
จ้ะ
และรออะไรอ่ะ รออะไรเสร็จแล้วให้กลับเลย
บางคนว่าจะให้สติ๊กเกอร์
เอา
อ้าว
<laughs> บอกทวงว่าเอ้ยบอกว่าจะให้สติกเกอร์ถ้าใครที่มาจาก TikTok เนี่ย มาซื้อของที่ร้านเนี่ย ขอสติกเกอร์จะให้สติกเกอร์นี่อ่ะโอเคตามนี้เลยเดี๋ยวให้สติกเกอร์ตัวนี้ไป เอ็น จี โอ นะแฟลตยะลาโอเคไหมอันนี้อันนี้ซื้อใช่ไหม อันนี้ให้ อันนี้ให้ให้ให้คนที่ซื้อของก่อนส่วนของยอก็ขอบคุณมากได้คำขอบคุณกลับไปโอเคไหม
โอเคไหม
ไม่โอเค
ไม่โอเคไม่โอเคไอ้นี่คนซื้อแต่ไอ้นี่คนพามาคนพามาก็จะเอาด้วยอ่ะโอเคอ่ะให้คนไอ้นี่คนซื้อนี่คนพามานะแล้วนี่แล้วกลับเลยหรือว่าไปไหน
โอเค
ไปใส่ที่บ้าน
ไปใส่นี่ที่บ้านใช่ไหมอ๋อ โอเค ให้ใครใส่ให้ช่างใส่
ให้ให้ใส่
ให้ใส่เองอ๋อโอเคโอเค แล้วมีประแจไหมมีประแจไหม
นะ
ประแจมีไหมประแจมีไหม ประแจที่จะใส่เนี่ยมีไหม
มี
อ๋อ
มีอุปกรณ์ครบ
อ๋อมีอุปกรณ์ครบโอเคโอเคโอเคแล้วถอดเป็นอ่ะ
เป็นที่เป็น
มันบอกว่าถ้าถามมากกว่านี้กูจะเตะปากแล้ว <laughs> ถามเยอะเหลือเกินอ้าวรีบจับให้เร็วเลยนะรีบจับให้เร็วเลยเดี๋ยวไม่ได้โอเคขอบคุณมากอ่ะติมางาเซ่ติมางาเซ่ ยอดไปก็โอเคอะไรกันสลามนะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะเข้าไปดูใน
นี่
TikTok แล้วกันนะสองคนนี้ขอยอดวิวห้าหมื่น โอเคตามนี้เลย
คือก็ขอขอมาก่อนแล้ว